ค่ำวานนี้สมเด็จพระนิษิาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพรตราชสุดาส,สยามประรมพระราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหองประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวาง ททษพระเนตรการแสดงขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนสะกดทับที่บริณีธิส่งเสริมศิลปาชีพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพร,ระบรมราชินีนาถพระบรมราบชนีพันปีหลวงจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา70พรรษาและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราบชนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา90พรรษา ด้วยมีพระราชปฏิทานที่จะทรงฟื้นฟูส่งเสริมและอนุรักษ์การแสดงโขนซึ่งเป็นศินละปะการแสดงชั้นสูงของไทยเพื่อทำรงรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานเพื่อให้โขนเป็นสมบัติทางศิละปะวัฒนธรรมของชาติไทยสืบไป การแสดงโขนเรื่องราม,มาเกียรติ์ตอนสะกดทับเป็นการนำบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมาเป็นบทการแสดงของโขนมีตัวละครเอกคือมายาราบหานุมานและมชานุมีฉากผจญภัยมากมายเรื่องราวกรารต่อสู้ของหนุมานยอดวานนทหารเอกของทระรามและมายาราบพญายักษเจ้าเมืองบาดังได้รับบัญชาจากทศกัณฐ์ให้ไปช่วยรบกับทระรามจึงลอบเข้าไปสะกดทับทระรามแล้วแบกทระรามพาแทกแผ่นดินไปยัง เมืองบาดันเป็นเหตุให้หนุมานต้องตามไปช่วยพระรามในระหว่างทางไปเมืองบาดันจัดแสดงไปจนถึงวันที่5ธันวาคมนี้